เอาแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ลูกป๋าของเราอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็มาลุยกันกับผมในเกม Wild Bandito นะ Y เยอะเหลือเกิน Y นั่น Y นี่หลงจำสลับกันไปหมดแล้วครับผมกับ Wild Bandito ก็เกมกะโหลกที่เรารู้จักกันคือเป็นเกมหนึ่งใน ที่แบบสำหรับใครที่ดูไม่ทันคือเป็นหนึ่งในเกมที่ FC เขาแนะนำมาแล้วก็แบบถูกใจอ่ะกดแล้วถูกใจกันไปเลยทั้งแบบว่าแสงสีเสียงภาพ หรือแบบว่าการแตกของมันมันก็โอเคเลยนะโอเคนะถ้าเกิดว่า600 บาทที่เราพกมาวันนี้มาดูกันว่าเราจะบวกไปเท่าไหร่แล้วกันนะ พร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเลยดีกว่าเดี๋ยว ตามสูตรตามสไตล์ท่านผู้ชม อย่าไปเล่นเยอะ ไปก่อนฮะเบ็ดบาท10หมุน รอลุ้นกันเลย เกมมาสวยฮะอ้าวโห เล่นเบ็ดบาทแตกไม่ถึงบาทเอาไงอะ นั่นไง นั่นไง ไม่มีอะไรเลยฮะแตกไปปึ้งเดียวฮะเบ็ดบาท เบ็ดสอง ลุยไปลูกพ่อสุดไล่เบ็ด เอ้ยนั่นแหละสวย โอ้โหไม่แตกต่อแล้ววายมีตั้ง2ตัว เจมาฮะวายโผล่1แล้วมาเพิ่มวายเป็น2คูณ3ดอกนี้มาดีฮะ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้ทุนคืนอุ้ยแตกตัวแพงแต่คูณ1ว่ะ โอ้โหบอกเลยภาพนี้ถ้ามาตอนคูณ4คูณ5นะรวย ก้อนโตไปที่46 บาทฮะ ต้องรอลุ้นนะสำหรับช่วงนี้ใครอยากเล่นตามนะผมบอกเลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ กดเข้ามาสมัครกันได้เลยไม่สมัครช่วงนี้ไม่รู้จะสมัครช่วงไหนแล้วผมบอกเลย10โอ้โห10ไม่โผล่อะ K ยังมาฮะ แล้ว10โผล่มาเป็น Y นี่ไง Y 3ตัว ลูกพ่อเด้งอยู่ครับ Y เหลือ2โอ้ดอกนี้ไหลฮะ โอ้โหดอกนี้ไหลสวยครับผม115 บาทมาเลยว่ะโคตรเอา ไหลสวยๆแบบนี้ก็ต้องมาดิครับผม นั่นแหละ10สวยงาม ยังโผล่ไม่สุดว่ะ14 บาท จบไปที่เบ็ด2ก็บวกดีนะบวกดี800 บาทไปเบ็ด3ดูไล่เบ็ดไปเลยครับผม สุดๆอาจจะไปส่งท้ายที่ bet 5นะแต่ดูก่อนระหว่าง1 2 3อันไหนมันแตกดีเราก็ เล่น bet นั้นไปอีกสัก10หมุนแล้วกัน เขาเรียกว่าย้ำนะ มาดูกันว่าจะเป็น1 2 3 1หรือเป็น1 2 3 2หรือว่าเป็น1 2 3 3มาอีก135 บาทโอ้โหตอนนี้ bet 3แตกแซงไปแล้วนะ ขอสัก1,000 1,000ไม่ขอเยอะด้วยเดี๋ยวนี้คือเล่นแบบไม่โลภนะท่านผู้ชมเล่นให้ดูแบบไม่โลภเลย เว้นแต่แบบท่านผู้ชมแบบขอคอนเทนต์แบบนั้นแบบนี้หน่อยเราค่อยจัดไปนะ fix มาเลยดีกว่าอยากให้ผมเล่นแบบไหนบอกมาเลยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าปะง่ายเลย เล่นแบบชิวๆกันไปเลย แล้ว10มาดอกนี้ รัวไปที่ A ว่ะ โอ้โหยังไม่ถึง มันจะถึงพันให้เราไหมเนี่ย bet 3ผมว่าเล่นต่อได้ว่ะแตกดีมากนะ ถึงแบบจะแตกแบบทีละน้อยๆก็ ถือว่าเป็นทุนสะสมไปฮะ นั่นแหละดอกนี้สวยโอ้โหไม่ต่อ ไม่แตกตรงแพงๆวะ ไปสัก10หมุนแล้วกันนะผู้ชม วายมาครับผมสวย เคยังอยู่แล้ว โอ้โห นิดหน่อยเท่านั้นผมบอกเลย ลุ้นฟรีเกมเด้งเข้ามาลูกพ่อโอ้โหไม่มายังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ฮะ ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ตกหรือเปล่าไม่มาไม่โผล่เลย เอ้ย ไม่มาว่ะ คิวดอกนี้ นี่ไง นี่ไงตอนนี้ถึงเป้าแล้วนะฮะ แต่ขออีกสักหน่อยก็ได้นะ นั่นแหละ82 บาทท่านผู้ชม อย่างเอาอีก6หมุนสุดท้ายมาดูกัน ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่10เฮ้ย10มาว่ะ อุ้ยโอ้โหแตกเบาเกิน ไหลรัวๆไป โอ้โหนะจบที่คูณ7คูณ8นะผมบอกเลย อีก2หมุน3หมุน3หมุน10มาแล้ว น้ำตัวหลัง3หมุนสุดท้ายว่าจะบวกได้เยอะแค่ไหน1,200ได้ปะ1,200ได้ปะจะได้ถอน1,000แล้ว200ไปเล่นเกมหน้า นั่นแหละ คิวโพ นี่ไง1,200โผล่มาแล้ว เอ้ย ดอกนี้แตกสวย ดอกนี้แตกสวยครับผม อย่างเอา145 บาทครับหมุนสุดท้ายมาดูกันเลยก่อน ส่งท้ายไปสวยๆไปปิดไปสวยๆไปลูกไป โอเคนะผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ เกม Wild Bandito นะก็บวกมา 1,300 กว่าบาทนะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะเกมหน้าก็ว่ากะว่าจะถอนออก1,000แล้วก็เอาเศษมันมาเล่นแล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กับช่องไอ้ลูกปลาด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมบ๊ายบายนะ